โอ้ย โอ้ย ชีวิตเกิดมาทำไมลำบากงี้วะ เฮ้ย โอ้ย หนักก็หนัก โอ้ย นุ่มนุ่ม
เอาไงลุง
ช่วยยกของหน่อยลูก
อ่าได้ครับได้ครับ
เออเออ เอาเอาเฮ้ยจะขนไปไหนเนี่ย
เอาก็ขนขึ้นรถไงลุง
ไม่ใช่ขนขึ้นรถให้ขนขึ้นตึกชั้นสิบแปดนู่น
โอ้ชั้นสิบแปด
ใช่
จะบ้าหรือไงอะลุง
เอา
นี่ผมไม่ได้มีเวลาว่างขนาดนี้นะลุง
จะไม่ว่างได้ยังไงอ่ะก็หน้ารถถือว่าว่างอยู่
หืมไอ้ว่างคือว่างรอผู้โดยสาร
โอ้ยถ้าไม่ว่างงี้ทีหลังเปลี่ยนใหม่อย่าเขียนว่าว่างเขียนว่าไม่ว่าง ช่วยขนหน่อยไม่ได้ไอเด็กสมัยนี้
อี
ไม่มีน้ำจิตน้ำใจรู้จักจิตอาสาไหมจิตอาสา มีไหมเฮ้ยจิตอาสารู้จักเปล่า
รู้จักแต่ไม่ว่าง
แล้วมี มีไหม
รับผู้โดยสารดีกว่า
โอ้ เฮ้ยนุ่ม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  เออ เออเว้ย เฮ้ย
เฮ้ลุง
ฮะ
ตกลงเปลี่ยนใจจะไปแท็กซี่ใช่ปะ
เปล่าลุงจะดูแท็กซี่ถอยหลังตั้งแต่เกิดมาในชีวิตไม่เคยเห็นแท็กซี่ถอยหลังได้เนียนขนาดนี้
เดี๋ยวตอนนี้เนี่ยนะ
ทำไม
ดูต่อยถอย
เฮ้ย
หลัง
เอ้ย
ถอยพอยัง
โอ้ยตันแล้วตันแล้วซอยตัน
อ๋อยซอยตัน
ใช่
งั้นรวบขา
โอ้ยจะทำลูกอ้อย
ไม่เคย
ไอ้แท็กซี่โหด
อย่าให้เจอนะคราวหน้าอย่าให้เจอนะ
ความโหดของฉันนี่เว้ยเมื่อวานหมาดๆเลย
ทำอะไร
ตีหัวลงไปดิ้นพลาดเลย ควักไส้ออกมากอง
อุ้ยคนเหรอวะ
ปลาช่อน แม่ฉันขายปลาที่ตลาดฉันไปช่วยแม่ฉันทุกวัน
บุคโลใช่ไหม
บุคโล
เฮ้ยแต่ละคนไม่ได้เรื่องเลยลูกพี่
ใช่
ฉันนี่ความโหดนี่อยู่กับฉัน
เป็นไงเปียก
บ้านฉันเนี่ยรับผลิตแท่งระเบิดพี่
แท่งขนาดไหนวะ
แท่งขนาดนี้
เบิดบ้าอะไรวะขนาดนี้
มันเป็นวัตถุสีแดงแต่พิษร้ายแรงมากลูกพี่
ใช้ฆ่าคน
ใช้แก้บน
มึงก็บอกว่าบ้านมึงขายประทัดจะหมดเรื่องไอ้บ้า
เอาละพวกเรา
ทุเรศ
เลิกตลกกันสักทีพวกเราต้องมีความเหี้ยมโหด
พี่โหดขนาดไหนพี่มาสอนพวกผม
ติดคุกมายี่สิบปีโหดไหม
ข้อหาอะไรพี่
ฆ่าและข่มขืน
ข่มขืนใครอ่ะ
แม่กูเอง
โอ้พี่นี่เลววะ เลวจริงๆ
แม่เลี้ยง
ใจหายวับ
โหกซักกูต่างๆนานา
โหดมากเลยครับพี่
ระวังแม่มึงไว้เถอะ
พี่อย่าทำนะครับพี่แม่ผม
พวกเราต้องมีความโหดอยู่ในตัวไม่งั้นใครก็ไม่กลัวเรามันก็ไม่ส่งไม่สวยเราเข้าใจไหม
ขี้คุยหรือเปล่าพี่เนี่ยจะสอนฉันเหรอ ฆ่าพ่อฆ่าแม่มันเนี่ย
ไม่งั้นไม่โหด
ปากอยู่เฉยๆบ้างสิอย่าไปแย่
มันไม่โหด
จริงเหรอ
เดี๋ยวเริ่มจาก
เอาใครก่อน
คนที่เดินแถวนี้ก่อนนี่เห็นยายแก่คนนั้นไหม
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะบอกว่าพี่จะโชว์ให้ผมดู
ลากมาตบโชว์ก่อนเลย
จริง
มันต้องเริ่มจากคนที่อ่อนแอ
อ๋อจะได้ข่มขู่มันได้
ถูกต้อง
เฮ้ยพวกเราดูเว้ยฝีมือพี่เขา
เดี๋ยวพี่จะโชว์นั่งอยู่นี้ไม่ต้องไปไหน
โอเคพี่ จัดไปเลยพี่แจมแจม
โอ้ยดูผลงานพี่เขา
ซื้ออะไรดีจ๊ะ
อีแก่
อ๋อ
มาขายของแถวนี้ได้รับการอนุญาตจากใครหรือยังขายของที่เนี่ยมันต้องเก็บค่าคุ้มครอง
ไม่หรอกจ้ะยายไม่ไปหรอกมาบุญคลองอ่ะ ขายข้าวโพดจ้ะจ้ะ
ไม่ได้ให้ไปมาบุญครองยายนี่ไม่เข้าใจเลยเหรอฮะแก่นี่ยังหูตึงอีกเหรอ
กวนกวน
ฉันบอกว่ามาขายของที่เนี่ยมันต้องโดนเก็บค่าคุ้มครอง
บอกว่าไม่มีมะกอกดอง
กวนด้วย
ไม่มีมะกอกดอง
จะมีก็แต่ข้าวหลวมเนี่ยจ้ะ
ข้าวหลาม
ข้าวหลามแต่ข้าวเหนียวข้างในมันหลวมจ้ะ
เล่นตลกกับฉันเหรอ
เออ
แกดูให้ดี
อ่าโชว์เลยพี่
ดูไว้
ตบพี่
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยวะ
ทำลูกพี่เหรอ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ทำงี้ได้ไงอ่ะ
ยาย ขอโทษอย่ายายบ้าจี้จ้ะ
ยายตกใจทำงี้เหรอ
จี้จ้ะ จ้ะใครจี้ยายจ้ะ
ยายรู้หรือเปล่า
ฮะ
ว่าแถวเนี้ยใครคุม
อ๋อ น่าจะเป็นพี่หมอกกับพี่เมฆจ้ะ
เฮ้ยใครวะ
ใครวะมองเมฆ
บอกไม่ไหนอะ
ก็เมื่อเช้ายายฟังวิทยุเห็นเขาประกาศว่าวันนี้ท้องฟ้ามืดเมฆหมอกปกคลุมไปทั่วจ้ะ
ปากดีเหรอแม่บอกอะ
เฮ้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ย
เข้าไปดิพูดอะไรนะ
เฮ้ยอะไรเฮ้ยอะไรเนี่ย
ยายเยอะไปแล้ว
โอ้ยบ้าจี้จ้ะ
เฮ้ย
ออกจ้ะ
โอ้โหโอ้โหมีช็อกด้วย ท่าทางจะเลือก
อย่ากล้าทำพวกผมเหรอ
ยายบ้าจี้จ้ะ
มาจีนแล้วทำงี้เหรอเก็บของแล้วรีบไปเลย
เอออย่าอย่าอย่าเข้ามา อย่าเข้ามาแล้วจ้ะ
ยายยายยายไปเลยจ้า
อย่าเข้ามาแล้วจ้ะ
พี่ปล่อยให้มันลอยนวลมาทำไมมันเล่นพวกเรานะ
ไปเลยออกไปจากที่นี่ไป ออกไปเลย คนแก่นี่มันร้ายมาก เอางี้
เอาไงพี่
เห็นผู้หญิงสองคนนั้นไหมกำลังเดินมาเนี่ยเฮ้ยนั่นใครคนวะสามคนนั้น
น่ารักด้วยน่ารักด้วย
สามคนนี่หว่า
ใครจะเข้าไปโชว์
ไอ้เดี๋ยวผมสองคนเอง
คมคมขู่มัน
โอเค
ที่เคยเดินเข้ามาทักว่าฉันน่ารัก
ชี้หมีชี้หมีเธอที่เข้ามาใกล้ๆเธอคิดอะไรชี้หมีชี้หมีเธอนั่งหล่อๆได้ใจฉันเต็มแล้วล่ะชี้หมี มีดูดิดูดิมันเกิด อะไรอ่ะ
ใครจะ
อะไรจ้าพี่
สวัสดีจ้ะน้องสาว
ใครฉันไม่มีพี่
หญิงบ้าอะไรไม่รู้กล้ามเป็นมัดเจ้
ฉันเล่นเวทค่ะ
และชื่ออะไรจ๊ะ
เขาว่าเหรอ
กิ๊ก
อุ้ย
โรคจิต
จะมาจับแต่เนื้อต้องตัวนะให้เกียรติกันหน่อยดิฉันน่ะเป็นผู้ชายเพศเดียวกับพ่อเธอนะ
เฮ้ย เฮ้ยผู้หญิงผู้ชายอ่ะ
ฉันเป็นผู้ชาย
อ๋อ กระเทย
อย่าเรียกกระเทยฉันไม่ชอบ
เรียกอะไรจ๊ะ
หน่วยให้ความสุขยามฉุกเฉิน
เฮ้ยฉันจองนะเว้ยคนเดียว
ดี
สเปคฉัน
ไปเข้าไป เข้าไป
เจอ
เฮ้ย
จับแก้มจับแก้ม
เอาไปเลย
นี่แค่ผู้หญิงคนเดียวนี่มึงไม่มีปัญญาจัดการเหรอพี่จอยเขาดูอยู่ด้วยอายเขาไหม พี่งอก ลุย
นิดเยอะนักเหรอ
อย่านะ
อย่าเข้ามานะ
นะ อย่า อย่าอย่า
มึงเข้าไปงั้นแหละปัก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 เออมีชั้นเชิงเข้าทางนี้ก่อนแล้วค่อยตามไปทางนู้นนะ
เอาวางที่หนักก่อนเข้าที่หนักก่อน
อย่านะ อย่า
เฮ้ยอีอันแรกอ่ะมันไม่มีกลับไปกลับมาแบบปัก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 
เสียงไม่มีด้วย
พี่จอน
ที่ไปยืนเล่นอะไรกันมันกันด้วย
ไม่ได้เล่น
ไปลากมันออกมานี่เลยจับเข้าไปจับเข้ามา
อย่าอย่าเข้ามาอย่าอย่าเข้ามาอย่า นี่พี่จะทำอะไรหนู
ทำอะไรเฮ้ยจับคืนมัน
ตายแล้ว ตายแล้วนี่จะบ้าเหรอจะมาตรวจอะไรภายในตอนนี้บ้า
หยุดเดี๋ยวนี้นะ การรังแกผู้หญิง ไม่ใช่วิสัยของลูกผู้ชายตัวจริงเว้ย ปล่อยเดี๋ยวนี้
แกเป็นใครมาห้ามพวกฉันแกนี่กล้ามากเลยนะอยากเจ็บตัวหรือไงฮะแกเป็นใคร
แดง น้ำส้ม
ฮะ แดงน้ำส้ม
พี่ช่วยถามมาทีว่าใครแดงน้ำส้มบอกถามมาด้วยน้ำส้มคั้นและน้ำส้มสายชู
แดงน้ำส้มน้ำส้มชั้นน้ำ
คั้นคั้น
น้ำส้มคั้นหรือน้ำส้มสายชูวะ
อย่าไปสนใจว่าฉันเป็นใคร
โอ้โห ปากคอเจ้าประคุณ
การที่พวกแกรังแกผู้หญิง มันไม่ใช่ลูกผู้ชายตัวจริง
แล้วยังไง
ปล่อยผู้หญิงเดี๋ยวนี้ซะ
ถ้าพวก
ถ้าเดี๋ยวนี้
ถ้าพวกฉันไม่ปล่อยล่ะฮะ
มีเรื่องกันแน่
ลองดีนะเฮ้ยเอาไงดีพี่
ใครก็ได้ ถ้าแน่จริงเข้ามาเลย
เฮ้ย
ทำหนูทำไม เป็นผู้หญิง
โธ่มันอยู่ฝั่งนี้ดิ เร็ว
นี่ฉันสาบานได้พวกฉันไม่ได้ทำอะไรมันมันซุ่มซ่ามเอง
ก่อนบ่ายคลายเครียด
เฮ้ยแกอย่ามาทำอวดเก่งโชว์หญิงแถวนี้นะเว้ย กลับบ้านแกไปซะไป เห็นไหมว่าพวกฉันมากันกี่คนอยากเจ็บตัว
ฉันไม่กลับหรอกเว้ยถ้าแน่จริงเข้ามาเลย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยไอ้ตัวนี้ระวังให้ดี
อะไร ก็เห็นเฮ้ยแล้วเดินมาตรงนี้
มายืนนี่
ใครจะเอาเอาของก็จะมาเบียดกันทำไมล่ะ จ่ายกันออกไปสิ เฮ้ย
แน่มาก
โอ้ยโอ้ย
พี่คุย
มึงแน่มากใช่ไหม
เอาละแกเองหรือวะ
ใช่กูเอง มึงแน่ใช่ไหม
เออ
ถ้ามึงแน่แล้วก็ แค่มึงอะ ไม่ต้องถึงกูหรอกเว้ย อย่างมึงอะมันต้องคนอื่นดีกว่า จำมัน
เดี๋ยวนี้มึงเห็นกูเป็นคนอื่นแล้วเหรอ
มัน
เฮ้ยไหนๆก็ไหนๆแล้ว ออกมาสักขนาดนี้แล้ว มึงอย่าคิดนะเว้ยว่ากูจะกล้า
โอ้ยใจเต้นตุ๊บๆเลยดีดีแก่ผู้หญิง
ถ้าแกชนะมันได้วันนี้นะบอลปากัดที่เอเชียมาดูแลอยู่ฉันจะยกให้แก
ได้
เฮ้ย
โอ้
อะไร
ฮับเลย
อะไรอะไรอะไร
ฮับเลย
คืออะไร
เรียกพลัง
เฮ้ย บ้าจริงๆ
เอาไป
ไปเลยอย่ายุ่งเลย
เฮ้ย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  เฮ้ยไอ้งอกเป็นไงบ้างไอ้งอก
โอ้โหเข้าลิ้นขุยเลย
ลิ้นปี โอ้โหนี่ทำไมถึงโดนขนาดนี้
โอ้โหตีเข่าแรงมากเลย
นี่มึงให้เวลามันลากเข่ายาวขนาดนี้เลยเหรอ ไปขออีกทีดูท่าโดนเข่าไปดิเข้าไปไอ้งอกเข้าไป เข้าไป
รอบนี้อย่าเน้นมากนะเว้ย
เข้าไป
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
สองดอกแล้ว
เป็นไงงอก
จุก
กล้ามากนะนะพวกเรา เฮ้ย ไอ้ดำ
ครับ
จัดการเนี่ย
รอนานแล้ว
อันนั้น
พลังเยอะ
ไปแล้วไปเราไป
เฮ้ย
เรียบร้อย
อย่าเพิ่งไปไหนทั้งสิ้น
พลังเยอะเหรอ
ช่วงนี้ช่วงเอาคืน
สาวสาว สาวสาว
หนีสิ
เรียบร้อย
ตายแล้วดูสิสี่ห้าคนลุมผู้ชายคนเดียว เฮ้ย เป็นอะไรไหมเนี่ยตายไหม
เขี่ยดูสิ
ตายหรือยังนี่ไงโดนสภาพเนี้ยภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า แบนแน่แน่
บ้าเหรอไม่ตายใช่ไหม
ทำไงดีอะ
เราพาเขาไปหาหมอเถอะ
ไปหาหมอที่ไหนล่ะสภาพอย่างนี้ไม่เอาเราปล่อยเขาไว้นี่ดีกว่าเรากลับบ้านกันดีกว่า
เดี๋ยวจะบ้าเหรอเขาช่วยชีวิตเรานะเราจะปล่อยเขาอย่างนี้ได้ไง
ใช่
ช่วยเขาก่อนหายปอดก่อนก็ได้มั้ย
ไม่ทำเขา
ทำไงดีอะ
แต่ที่จะพาเขาไปเองจะอุ้มเขาไปเอง จะอุ้มเขาไปเอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่เธอไม่ไหวหรอกเอางี้เดี๋ยวฉันจัดการเองแล้วกันนะ
ช่วยหน่อย เขาอุตส่าห์ช่วยเราพาเขาไปที่บ้าน
ไม่เป็นไร
ไป
ระวังนะระวังนะ
Well, you can do anything but stay over my blue suede shoe.
อ้าว
อ้าวอ้าวอะไร
แล้วมาใหม่เนี่ยตามมาทำไมนะฉันนัดแม่บังออนไว้
จะว่าฉันตามมาทำไมแกนำมาทำไม
เออ
เออแกสองคนนั่นแหละอยากจะถามว่ามาทำไมฉันนัดแม่บังออนก็ไว้
อ๋อ แกนัดแม่บังออน
ใช่
อ่างั้นโล่งใจงั้นน่ะฉันเนี่ยนัดตัวบังออนเลย
ใช่ฉันนัดแม่เขาเพราะว่า
บังออนน่ะฉันทราบดีเขาไม่ชอบไอ้คนหัวหางหนูอย่างนี้หรอก ก็ดูเนี่ยย้อยหางหนู
แล้วนี่เราไม่หางนี่หางแมวหรือไง
เออหางหมาก็ได้มั้ง นี่ฉันนัดแม่บังออนไว้จริงนะ
แม่บังออนเขานัดฉัน
เอ๊ะเขาจะนัดไว้ด้วยอ่ะ
นี่จะจะเบียดทำไมไม่ใช่รถสองแถว
ไปนัดตอนไหนนัดตอนไหน
เอ้าก็นัดไว้แล้วการจะมาคุยกับเขา
เมื่อวานนี้โทรศัพท์ไปหาฉันเลยรีบมาด่วนนะจ้ารักนะจุ๊บจุ๊บ
โอ้โห แกแค่บอกว่ารักนะจุ๊บจุ๊บเขานัดฉันแล้วก็บอกจุ๊บจุ๊บจุ๊บสามจุ๊บเลยของฉัน
คุณแกสองคนกลับไปเลย
อย่าพูดอย่างนี้นะกลับไป
จะบ้าเลยฉันอยู่พิษณุโลกไล่กลับไปเลยบ้านฉันไม่อยู่นั่น
ไปเอาฉันจะจีบแม่บังออนคนเดียว
เอาอย่างนี้ เอาอย่างนี้
เอาอย่างไง
เพื่อความยุติธรรม ไหนๆก็มากันแล้วมีโอกาสได้จีบบางออนทุกคน
ทำไง
แล้วจะทำยังไงจะลุมจีบลุมทึงเลยเหรอ
ไม่ได้มันต้องมีเวลาไงเวลาจีบกัน
เราเพื่อนกันเราแบ่งเวลากันได้
คนละสามนาทีห้านาทีสิบนาทีแล้วกันแล้วแต่ว่ากันไปจะเอากี่นาทีเราก็มาตกลงกันดิ
เอางี้สามคนนะสามคนนะคนละสามนาทีดีกว่า
อ่าคนละสามทีผัดกัน
ช่วงช่วงละสามนาทีต่อหนึ่งคน
อ่าถ้าเขารักใครคนนั้นพวกเราไม่มีทางนะ
จะ
ไปจะไป
ได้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 
แล้วจะเอาอะไรบอกสัญญาณได้
โอ้ยนี่แม่บางออนก็เป็นยามเก่าแหม
เออ
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็
เอาเป็นเอาไปจังหวะเวลานะ
อ้าว
สามนาทีแล้วตีแล้วก็หมดเวลา
หมดเวลาถ้าดังเป้งเนี่ยหมดเวลา
ถ้างั้นฉันขอจีบก่อน
ฉันจับเวลา
จีบเลย
ไปแม่บังออนจ๋าฉันรักเธอจริงๆ
ว้า ยังไม่มา
ยังไม่มาเลยเต้พระโท
จีบใครอะ
วะมายืนนี่มายืนนี่มายืนนี่
ทางนี้ทางนี้ดีกว่าทางนี้ดีกว่าทางนี้ดีกว่า
ผีหลอก
เฮ้ย อยู่นี่มายืนนี่
สวัสดีจ้า
อ้าวแม่บังออนมาพอดีเลย
แล้วจ้า
เอ่อวันนี้ฉันต้องขอโทษด้วยนะทั้งสามคนเลยอ่ะเออวันนี้ฉันรีบอ่ะเท่านี้ก็จะจีบฉันก็ก็รีบๆเลยกันแล้วกันนะจ๊ะเออพ่อพ่อสามเอ็นจะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ็นวิทเรียกให้เต็มๆหน่อยเรียกพอสามเอ็นมันยังไงก็ไม่รู้อ่ะ
ก็แหมฉันก็อยากจะเรียกย่อๆอ่ะไม่ได้หรอ
ถ้าถ้าย่อก็ไม่ต้องเรียกสามเอ็นเรียกสามวิท
อ่าสามวิทดีกว่าจ้ะ
แต่ก่อนอื่นถือมาแล้วมันเมื่อยมือ ขอมอบดอกไม้ในศาลที่ต้นสมภารให้มา
เฮ้ยเขาไม่จากในสวน
ในศาลอยู่วัดมอบก่อนนะจ้า เดี๋ยวค่อยคุยกันมีอะไรเดี๋ยวเราจะมีคุยกันเยอะเลยจ้า โอ้นี่
โอ้ยตายแล้วอะไรเนี่ยโด่มาอันเดียวเนี่ย
ก็เอาไว้ไหมลองลองลองหนึ่ง
อืมขอบคุณมากเลยจ้าอุตส่าห์อ่ะงั้นงั้นงั้นรีบๆหน่อยแล้วกันนะจ๊ะฉันต้องฉันต้องมีธุระนะจ๊ะ
คือฉันนัดกันแล้วว่าต้องเปลี่ยนกันจีบถ้าไปจีบพร้อมๆกันเนี่ยเธอฟังไม่รู้เรื่องแน่เลย
ยุติธรรม
เอาจะยังไงก็ได้ใครจะก่อนล่ะคะ
เราไปยืนตรงนู้นได้ไหมเราไปยืนตรงนู้นได้ไหม
ไปไปไปได้ได้ได้